กดตัดครับคลิกคลิกไปเรื่อยๆครับเนี่ยคลิก คลิกไปเรื่อยๆนะครับคลิกเข้าไปคลิกคลิกคลิกมาเรื่อยๆครับอ่า คลิกไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ experts math Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนการ ตัดต่อโดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับก็คือการตัดต่อภาพในโปรแกรม Photoshop ร่วมกับโปรแกรม powerpoint เพื่อให้เราสามารถที่จะได้งานนะครับได้งานได้งานที่เขาเรียกว่าอะไรก็คือ เราสามารถที่เอาตัดต่อภาพตรงนี้นะครับไปใส่ในโปรแกรม powerpoint เพื่อให้ง่ายต่อการ การทำงานนะครับหรือการเอาไปทำงานอะไรที่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็แล้วแต่สุดแท้ที่เราจะเอาไปใช้งานและกันนะครับ สำหรับวิธีการทำทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปเดียวนี้ได้เลยครับผม ครับณตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าจอโปรแกรม Photoshop นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดภาพนะเปิดภาพที่ผมจะทำการตัดต่อก็คือผมต้องการตัดภาพตัวนี้นะครับไปใส่ในโปรแกรม powerpoint เพื่อทำปกของช่อง YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ วิธีการตัดต่อภาพนะที่ผมจะทำการตัดต่อเหมือนที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปนะครับผมทำยังไงนะครับซึ่งวิธีการก็ทำไม่ยากนะครับเราจะใช้เครื่องมือแค่ไม่กี่ตัวนะครับเครื่องมือแรกนะครับเครื่องมือแรกที่เราจะทำการตัดต่อตัวนี้นะครับ เราต้องพิจารณาก่อนนะครับอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปวิดีโอก่อนๆว่าการตัดภาพพื้นหลังนะออกจากตัวละครหรือทำพื้นหลังเป็นภาพโปร่งใสเนี่ยมันมีหลายเครื่องมือนะเนี่ยมันมีหลายเครื่องมือด้านซ้ายมือหลายเครื่องมือที่สามารถทำได้แต่ณตอนนี้ผมพิจารณาแล้วว่าภาพตัวนี้ครับเป็นภาพที่พื้นหลังนะครับค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัวละครเพราะนั้น เขาเรียกว่าอะไรก็คือ เครื่องมือที่เหมาะสมในการตัดผมก็จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Pen Tool เนี่ยคือด้านซ้ายมือเนี่ยเราเมาส์คลิกเนี่ยเขาจะเขียนว่า Pen Tool นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่หลาย Pen Tool นะผมใช้เครื่องมือเครื่องมือ Pen Tool อ่ะเสร็จแล้วเราก็คลิกคลิกเครื่องหมาย Pen Tool นะครับทีนี้นะในเมื่อมันมันอยู่ไกลเราต้องทำการซูมเข้าไปนะครับจริงๆการซูมเนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับวิธีหนึ่งก็คือที่เอาเมาส์คลิกที่ตรงเนี้ยนะเนี่ยคือมันสามารถที่จะซูมได้นะครับสามารถที่ซูมนะกดคลิกปุ๊บเราก็ซูมซูมได้ซูมได้นะครับถ้าหากว่าจะซูมออกก็ ก็คือต้องเนี่ย zoom in zoom out นะครับ zoom out แบบนี้นะครับแต่ทีเนี้ยผม ผมขี้เกียจอ่าผมขี้เกียจใช้เมาส์คลิกผมจะทำใช้คีย์ลัดนั่นก็คือผมจะกดปุ่ม Control นะจำให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับกดปุ่ม Control แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อซูมเข้า กดปุ่ม Control พร้อมกับเครื่องหมายลบเพื่อซูมออกอ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าทีนี้ผมจะนี่คือคีย์ลัดคีย์แรกนะครับต่อไปครับเป็นคีย์ลัดคีย์ที่สองก็คือ การกด spacebar อ่ะสมมุติว่าเราซูมเข้าผมกดเครื่องหมาย Control บวกนะแล้วก็ซูมเข้าทีนี้ผมจะทำการเลื่อนรูปภาพเนี่ย เราจะต้องใช้เครื่องมือจริงๆเราต้องใช้เครื่องมือ Move Tool ตัวนี้นะอ่าดึงได้นะแต่ผมจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า อ่าโอเคผมจะใช้คีย์ลัดอ่าเดี๋ยวตอนนี้ไม่ใช่ Move Tool อ่าโอเค นะต่อไปผมจะใช้คีย์ลัดในการเลื่อนอ่ะสมมติว่าผมซูมเข้าไปแล้วนะคีย์ลัดในการเลื่อนก็คือผมจะใช้กดปุ่ม Space Bar อ่ะค้างเอาไว้อ่ะเครื่องมือมันก็จะเป็นเครื่องมือ Hand นะตัวนี้อ่าเครื่องมือ Hand ก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับเห็นไหมเราจะใช้สองเครื่องมือแล้วครับหนึ่งก็คือ เครื่องมือ Pen Tool เพื่อเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเราพร้อมที่จะตัดนะครับแต่เครื่องไม้ Pen Hand นะครับก็คือเอาไว้เลื่อนรูปภาพนะครับทีนี้ผมจะใช้สองเครื่องมือนี้คู่กันนะโอเคอ่ะผมซูมซูมซูมเข้าผมจะเลื่อนกด Space Bar นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างผมจะเริ่มทำการตัดตั้งแต่ตอนด้านล่างก่อนนะ คือการตัดต่อภาพเนี่ยยิ่งซูมเข้าเท่าไหร่ยิ่งทำให้เราสามารถตัดภาพได้เนียนมากเท่านั้นนะครับโอเคผมซูมมาอย่างนี้นะแล้วนะครับผมจะใช้เครื่องหมาย Pen Tool นะครับอ่ะเครื่องมือเครื่องมือเข้าไปเครื่องมือ Pen Tool อ่ะกดตัดครับคลิกคลิกไปเรื่อยๆครับเนี่ยคลิก คลิกไปเรื่อยๆนะครับคลิกอ่ะเข้าไปคลิกคลิกคลิกมาเรื่อยๆครับอ่า คลิกไปเรื่อยๆครับเราต้องการที่จะตัด ตัวละครตัวนี้ออกไปใส่ background ใหม่นะครับตัดตัดแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะอ่ะโอเคตัดไปแล้ว ตัดไปเรื่อยๆครับอ่ะเสร็จแล้วก็กด Space Bar เพื่อเลื่อนนะกด Space Bar ปุ๊บแล้วก็คลิกเมาส์เลื่อนไป นะท่านผู้ชมต้องลองทำดูนะครับมันถึงจะคล่องนะครับตอนนี้ผมก็คลิกไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆนะครับสำหรับการตัดต่อภาพนั้นเราต้องทำด้วยความปราณีตใจเย็นๆแล้วเราก็จะได้ภาพที่สวยงามนะครับแต่ถ้าหากว่าคนที่เขาทำคล่องแล้วนะเขาอาจจะไม่ต้องปราณีตมากมายก็ได้เขาก็สามารถที่ทำให้ภาพมันสวยงามได้ นะครับแต่ระดับเราต้องปราณีตนิดนึงเพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ โอเคเราก็จะทำการตัดไปเรื่อยๆนะฮะ ทักษะวิธีการตัดภาพตัวนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่ามันสามารถใช้ได้หลายเครื่องมือนะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกที่จะใช้ Pen Tool เพราะว่าภาพที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือตัวละครกับภาพพื้นหลังนั้นมีสีค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับถ้าหากว่าเราใช้เครื่องมือตัวอื่นที่คลิกแล้วก็ลบ background ออกไปเลยเนี่ยอาจจะได้ภาพที่ ไม่สวยงามตามที่เราต้องการนะครับ โอเค Pen Tool ก็เหมาะนะครับ Pen Tool เนี่ยสามารถใช้ได้ ตัดได้ทุกอย่างครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการตัดต่อนะผมเชื่อว่า สายกราฟิกเนี่ยต้องรู้จักเครื่องมือ Pen Tool ในโปรแกรม Photoshop อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าใช้โปรแกรม Photoshop แล้วไม่รู้จัก Pen Tool เนี่ยไม่ใช่แล้วนะฮะ อ่ะผมจะตัดไปเรื่อยๆพยายามที่จะให้มัน สวยนะฮะพยายามมันสวย เพราะตัวละครเขาก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะ สังเกตว่าคือตอนที่เราซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยยิ่งเราซูมเข้าเท่าไหร่เนี่ยซูมเข้าเท่าไหร่มันจะทำให้เห็นเห็นความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะเวลาตัดแล้วก็จะตัดได้ง่ายนะทำได้ง่าย แล้วมันก็จะเนียนพูดง่ายคือหลังจากที่เราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราซูมออกปั๊บภาพจะเป็นภาพที่เนียนมากนะครับ เดี๋ยวลองดูผลงานกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ในขณะที่ผม ผมทำอยู่เนี่ยนะครับหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะผมเลื่อนได้ยังไงนะครับก็คือผมกดปุ่ม Space Bar นะครับเพื่อให้เป็นเครื่องหมาย Hand Tool แล้วกดเมาส์ซ้ายค้างเอาไว้แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะเล็กๆน้อยไม่เป็นไรนะครับ มา อ่าถ้าเราไม่เห็นเราก็ซูมออก อ่าตอนนี้ผมเริ่มสงสัยมันคืออะไร มันคือปืนนะ ซูมเข้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับใจเย็นๆนะฮะ อืม อ่าอ่าสมมุติว่าเราทำผิดแบบนี้ทำยังไงครับก็คือให้เราทำการกด Ctrl แล้วก็กดตัว Z นะครับตัว C กันหรือแต่จะออกเสียงนะมันก็จะย้อนกลับไปได้หนึ่งทีนะครับกด Ctrl แล้วกดตัว Z นะครับ อืม ไปอย่างช้าๆนะครับเนียนๆ คอมพิวเตอร์นะครับที่เหมาะสำหรับการตัดต่อเนี่ยก็คือ คือถามว่าถ้าเราจะเอามาทำการตัดต่อวิดีโอแล้วก็ทำงานด้านกราฟิกด้วยก็ควรที่จะเลือกคอมพิวเตอร์ที่มี ซี พี ยู ตัวประมวลผลค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็ มีการ์ดจอนะครับมีกราฟิกค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยอย่างอย่างน้อยๆก็อย่าให้ต่ำจากสอง สองกิกนะครับสองกิก ก็น่าจะ ทำงานได้สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ในงานตัดต่อเนี่ยก็ควรที่จะต้องเพิ่มแรมหน่อยแรมอาจจะขั้นต่ำประมาณสักสิบหกกิกนะครับเพื่อทำงานที่ลื่นไหลแต่ถ้าหากว่าแปดนี่ก็ยังพอทุยๆไถได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ใจร้อนวัยรุ่นอย่างผมเนี่ยก็อาจจะ เอ่อเรียกว่าอะไรก็คืออาจจะไม่ทันใจเท่าไหร่นะครับ ไปแล้ว ครึ่งตัวยังเนี่ย ซูมดูหน่อยนะ อ๋อปืนยังไม่เสร็จเลย อืมอ่ะซูมเยอะไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมก็จะพยายามทำให้มันเนียนนะเพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามัน เครื่องมือตัวนี้เวลาทำแล้วปั๊บอ่ะมันมันดีจริงๆนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะตัดผิดไปแล้ว อ๋อมันเป็นหินเป็นหินอ่ะนี่ต้องกด Ctrl Z ย้อนกลับไปนะครับ ก็คือของเขามันคือหินนะ คือข้อเสียของการซูมเข้าไปเยอะก็คือว่า มันทำให้เราทำงานช้า แต่มันทำให้เราทำงานได้เนียนนะถ้าหากว่างานนั้นเรามีคุณภาพ คือเรียกว่าเป็นซีเรียสกับเรื่องของความเนียนเนี่ย คงต้องซูมเข้าลึกๆหน่อย แต่ภาพนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะฮะ ก็จะทำแบบ คร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับ นี่เป็นตัวละครจากเกม พับ จี นะครับ ในตัวละครใน พับ จี เขาจะมีตัวละครที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะ ใกล้เสร็จแล้ว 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 อ่า เสร็จเรียบร้อย ตัวสุดท้ายให้เราคลิกที่ปุ่ม ปุ่มจุดเริ่มต้นที่เราคลิกนะ อ่า เราก็จะได้แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะ ตอนนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการตัดนะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ให้ท่านผู้ชมทำการ คลิกขวาที่ตัวละครที่เราทำการตัดไปแล้วนะครับ คลิกขวา เสร็จแล้วให้ทำการเลือก make select อ่า make select ก็คือ make select คลิก แล้วกดโอเคไปอ่า เราจะได้ make select นะ สังเกตดูว่าเราเมาส์คลิกที่ move tool เนี่ย เราสามารถที่จะดึงได้นะ เห็นไหม ดึงได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไป ผมจะทำการใช้ตัวละครตัวนี้ไปใส่ในอีกไฟล์หนึ่งเพื่อให้มันเป็นตัวละครที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ผมทำยังไงนะครับ ผมทำยังไงก็คือให้ท่านผู้ชม Ctrl C เลย ผมเป็นเทคนิคครับ มันเป็นเทคนิคก็คือให้ทำการกด Ctrl แล้วกดตัว C เพื่อ Copy คือเขาจะทำการ Copy ขนาดรูปภาพตัวนี้นะครับ ก็คือมีความสูงเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่ ก็จะ Copy ให้เรา พอ Copy เสร็จปั๊บให้เราไปทำการ New File นะ New New เสร็จปุ๊บนะครับ สังเกตดูว่านี่คือความ ความกว้างนะของตัวละครตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้ระดับนี้ก็คือเขาวัดมาให้เลยว่า สามร้อยสิบแปด พิกเซล ความสูงอยู่ที่ตั้งแต่ตัวนี้ถึงตัวนี้ถึงเท้าเลย ตั้งแต่ปลายกระบอกปืนจนถึงเท้าเนี่ยก็คือ แปดร้อยสิบเอ็ด พิกเซล ทีนี้ผมจะกำหนดขนาดเผื่อ เพราะว่าถ้าหากว่าเรากดโอเคไปเลยเนี่ย ขนาดเขาก็จะพอดีจากปลายกระบอกปืนจนถึงเท้าเลย งั้นผมจะกำหนดเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่สิบ พิกเซลนะฮะ จาก แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็เป็นประมาณ แปดร้อยแปดสิบ พิกเซล เพื่อเผื่อให้มันเป็นกรอบรูปภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เพิ่มขึ้นอีก เป็น ห้าสิบ บวก สี่สิบ ก็เป็น สามร้อยเก้าสิบ แล้วกันนะครับ สามร้อยเก้าสิบ แบบนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ เห็นไหมอ่า นี้เราจะได้ขนาดภาพตรงนี้มาแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ต่อไปเราก็จะทำการเอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับทำยังไงก็ไปที่เสร็จแล้วให้เราทำการใช้เครื่องหมาย move move tool เนี่ย move tool เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปครับ ลากมาใส่ตรงนี้วาง พอบึงตรงนี้มันจะขึ้นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเมาส์ครับ ฟึบ อ่า เรียบร้อยครับ เห็นไหมมันจะพอดีเห็นไหมครับ เห็นไหมระยะตรงนี้ครับที่ผมเผื่อไป สี่สิบ พิกเซล ซ้ายมือความกว้างก็ สี่สิบ พิกเซล มันจะเหลือขอบให้เราพอดี ให้เราทำงานได้เหมาะพอดีนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ต่อไปเราจะทำการตกแต่ง ทำการตกแต่งตัวละครให้เรานะทำการตกแต่งตัวละครให้เรา เราจะทำยังไงการตกแต่งตัวละคร เราจะต้องทำการตกแต่งที่ layer ของตัวละครตัวนี้ ซึ่งเราถ้ามองดูนะตอนนี้มีแค่ layer เดียวนะครับ layer หนึ่ง เราทำยังไงครับให้เราทำการคลิกที่ layer ที่เราทำการตกแต่งเสร็จแล้วไปที่ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ หรือฟังก์ชันนะ Add a Style Layer คลิกปุ๊บให้เสร็จแล้วให้คลิกคำว่า blending option นะครับ blending option คลิกปุ๊บ อ่า เราจะทำการตกแต่งตัวนี้ คือตัวละครตัวนี้ผมไม่ต้องการที่ตกแต่งอะไรมาก ผมแค่ต้องการที่จะใส่ใส่ stroke หรือใส่ใส่ขอบให้เขาเป็นสีสันสวยๆนะ ผมก็จะคลิกที่ stroke อ่า stroke ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนสีสีพื้นหลังตัวนี้ สีไหมอ่า อยากได้สีอะไรก็เลือกเอานะ อ่า สมมุติว่าผมจะเอาสีนี้ อ่า สีนี้ละกัน อ่า เท่ดี อ่า สีนี้ อ่า อ่า สีนี้ละกัน ค่อนข้างเท่ดีนะ พอใส่ทีนี้ อ่า ไม่ชอบ สีนี้แล้วกัน อ่ะ เอาสีนี้แล้วกัน ค่อนข้างที่จะเด่นดี เสร็จแล้วผมก็กดปุ่ม จริง กดปุ่มโอเคนะครับ จริงๆตัวนี้เราสามารถที่กำหนดได้นะ จะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่แค่ไหนก็เลือกเอานะครับ ผมจะเอาประมาณนี้แล้วกัน สิบหก สิบหก พี เอ็กซ์ สิบหก พิกเซล นะครับ จริงๆ opacity เราสามารถกำหนดได้นะ ความสว่างความเข้มแค่ไหนก็กำหนดได้ ผมเอาแบบเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ เอาอันนี้เอาสัก แปดสิบ แล้วกัน อ่า เอา แปดสิบ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า เมื่อผมได้ภาพที่เสร็จแล้ว ผมก็จะทำการเซฟรูปภาพออกไป วิธีการเซฟทำง่ายๆมาก ถ้าเราไปที่เมนูไฟล์ เสร็จแล้วก็เลือก Save As นะครับ Save As เราจะทำการ Save As ออกเป็นรูปภาพ อ่า รูปภาพ อ่า png นะครับ ทำไมเราต้องเลือกเป็น png เพราะว่าเรามีภาพที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการกด Save อ่า เขาบอกว่าล้างไฟล์แล้วโอเคไป เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากลับย้อนกลับไปดูนะ ย้อนกลับไปดูเราจะเห็นว่านี่ครับ ตัวละครของเราเมื่อกี้ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อย เห็นไหม ได้ตัวละครเท่ๆออกมานะครับ ทีนี้ไฟล์ตัวนี้ครับ ทีนี้ไฟล์ ไฟล์ตัวนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะเก็บไว้ตกแต่งทีหลังได้ อ่า สมมุติว่าผม ผมได้สีนี้เสร็จ ผมอยากได้สีใหม่ ผมก็จะทำการเปลี่ยน blending ใหม่ ก็คือตัวนี้ เปลี่ยนสีใหม่ อ่า เอาสี สีขาวด้วยดีกว่า อ่ะ เสร็จกดโอเค กด save ใหม่ครับ save กดทำการ save as ออกไปนะ save as ออกไป เนาะตามเลือกเป็น png อีกทีนึงกด save อืมอ๋อชื่อมันซ้ำนะครับ อ่ะเอาตัวนี้เป็น เป็นเป็นเป็นสิบสองแล้วกันนะครับ save กดโอเคเรียบร้อยนะเรามาดูด้วยนะเราจะได้ นี่ตัวละครตัวนี้เห็นไหมได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วอ่ะเอาอีกสักสีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อ นี่จะได้เสร็จเสร็จไปเลยนะครับ เอาสีอะไรดีเอ่ยนะครับ สีอะไรอ่ะผมเอาสีฟ้าแล้วกันเท่ๆดีนะ นี่สีน้ำเงินเท่ๆนะฮะกดโอเค โอเค Save As ใหม่ครับกดทำการ Save As เนาะเลือกนามสกุลภาพเป็น png เป็นภาพที่ สิบสาม แล้วกันนะครับ Save กดโอเคโอเคเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้ภาพอ่ะหลังจากที่เราได้ภาพเท่ๆตัวนี้มาแล้วนะครับเราจะเอาไปทำการทำงานร่วมกันกับโปรแกรม powerpoint ทำยังไงนะครับณตอนนี้ผมมีโปรแกรม powerpoint อยู่นะครับก็คือตัวไอ้เจ้าตัว ไหนนะเดี๋ยวผมหาขอไป น่าจะเป็น ตัว powerpoint ตัวไหนวะเนี่ยอืม พับจี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว เดี๋ยวนะผมขออนุญาตหาก่อนนะครับผมทำงานหลายตัวนะ อืมอ่ะตัวนี้ Presentation หนึ่งนี่แหละนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ อ่า อ่ะโอเคนะครับคืออ่ะสมมุติว่าตอนนี้ผม ผมผมไม่มีอะไรเลยอ่ะสมมุติว่าผมผมไม่มีอะไรเลยอ่ะผมไม่มีอะไรเลย อ่ะสมมุติว่าตอนนี้ผมผมไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ผมทำแล้วก็เอาไว้ก่อนนะตอนนี้คือสมมติว่าผมไม่มีอะไรผมมีหน้าตาเปล่าๆนะครับผมจะเอาตัวละครที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ก็คืออยู่ที่ โฟลเดอร์นี้ก็คือเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ก็คืออยู่ที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผมจะเอาสักภาพอ่ะเอาภาพนี้แล้วกันผมก็ทำการคลิกขวา Copy ได้เลยนะครับคลิกขวาเลือก Copy นะครับเสร็จแล้วกลับมาที่ powerpoint แล้วก็คลิกขวาเลือกวางได้เลยอ่ามาแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการย่อปรับแต่งนิดนึงเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะได้ตัวละครสวยๆเท่ๆนะครับทีนี้ผมมีมีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวละครที่ผมทำเอาไว้นะผมก็ทำการ Copy นะครับคลิกขวา Copy ก็ได้นะคลิกขวา Copy เสร็จแล้วถึงตอนนี้ผมก็คลิกขวาเลือก เอ่อวางเห็นไหมฮะอ่าเสร็จแล้วเราก็จัดตำแหน่งให้เขา เห็นไหมครับอ่าเท่ๆเห็นไหมเท่ๆเลยแบบนี้เสร็จแล้วผมก็จะไปหาเอาภาพพื้นหลังนะภาพพื้นหลังเท่ๆแบบนี้ภาพพื้นหลังเท่ๆมาใส่นะสมมุติว่าผมเอาใช้ ใช้ภาพพื้นหลัง ผมขออนุญาตใช้ภาพพื้นหลังตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วมาวางทับได้เลยอ่ะเมื่อกี้ผมกด control V นะครับ ก็คือไม่ได้คลิกขวาวางเนาะเสร็จแล้วก็ทำการจัดเข้าภาพนี้คือตอนนี้ภาพนี้มันอยู่ด้านหน้า แล้วเราทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก send to back เห็นไหมครับอ่าแบบนี้เท่ๆถูกไหมเราก็ทำการ send to back ออกไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ข้อความนะครับ เราก็ทำยังง่ายเราก็ไปที่ แทรกแทรกข้อความตัวนี้ก็ได้นะแทรกข้อความแบบเขาเรียกว่าแบบเอ่อ แบบ art นะข้อความแบบ art แบบนี้เป็นต้นนะครับ แบบนี้ผมก็จะพิมพ์ข้อความ สมมติว่าผมจะพิมพ์เกมนี้ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้คือผมคือถ้าคนเล่น พับ จี จะรู้ว่า คิว คืออะไร คิว คือฆ่าตัวละครผู้อื่นนะคือเกมนี้ผมผมฆ่าไม่ได้สักคนแต่ผมก็ชนะผมก็เลยจะตั้งว่า คิว ศูนย์ก็ ชนะได้อ่าอ่าใส่แคปชั่นให้เขาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการเพิ่มขนาดข้อความนะเนี่ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ นี่คือวิธีการใช้โปรแกรม Photoshop ร่วมกับ powerpoint นะร่วมกับ powerpoint เราก็สามารถที่จะทำงานให้งานกราฟิกอ้าว ให้งานกราฟิกของเรานั้นเขาเรียกว่าอะไรคือมันทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ คือมันสามารถทำงานได้ง่ายมากนะครับ ทีนี้ผมเปลี่ยนฟอนต์ คือถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ใช้โปรแกรมที่มันเขาเรียกว่าอะไรคือโปรแกรมที่หลากหลายครับ มันทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะ อืมผมขอเปลี่ยนฟอนต์ฟอนต์เป็นอะไรดี เดี๋ยวนะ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  ผมใช้ฟอนต์อะไรวะฟอนต์ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะผมก็ดูก่อน พี ยู ไอ นะครับ ผมก็พิมพ์เลยก็ได้นะครับ พี ยู ไอ อ่าเรียบร้อยมาแล้วนะครับอ่า อ่ะแบบนี้เป็นต้นนะครับเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะแค่นี้เราก็ได้ภาพเท่ๆสวยๆนะถามว่าถ้าสีนี้มันมันไม่สวยทำยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวผมขอทำให้มันสวยหน่อยก่อนก็ได้ ผมก็จะใส่ นี่ครับคือภาพตัวนี้คือถ้าข้อความตัวนี้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนสีข้างในก็เลือก text fill นะเลือกแบบใหม่นะเป็นแบบอ่าสีนี้นะครับเอาลายจะเลือกใช้เป็นสีขาวก็ได้นะครับทีนี้สีขาวมันรู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับทำยังไงทีนี้แล้วก็เพิ่มสโตรกให้มันเพิ่มน้ำหนักให้มันนี่ อ่าเห็นไหมฮะเริ่มเท่ขึ้นมาแล้วถูกไหมฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับวิธีการใช้ โปรแกรม Photoshop ก็คือการตัดต่อ ภาพในโปรแกรม Photoshop ทำงานร่วมกับ โปรแกรม powerpoint นะครับ เพื่อให้เรา ได้งานที่ง่ายที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำงานต่างๆ นานาพวกอินโฟกราฟิกโน่นนี่ก็แล้วแต่คนจะเอาไปทำงานแล้วกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ